นิตยสาร เอส เอ็ม อี ชี้ช่องรวย เสนอ รายการชี้ช่องรวยสุดสัปดาห์
สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับขอต้อนรับสู่ชี้ช่องรวยสุดสัปดาห์ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ เดี๋ยวกลับมาพบต่อกันในช่วงต่อไปครับ
ช่วง ชี้ช่องมองทาง
ชี้ช่องมองทางวันนี้ก็กลับมาตามกรรมทางเสียงเรียกร้องของผู้รักสุขภาพครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่ปัญหาเรื่องน้ำตาลในเส้นเลือดครับสนใจกันมากเพราะว่าหลายท่านนั้นเป็นกันมากครับขอนำเรื่องราวที่คุณอภิรักษ์หานวิชิตวานิชนั้นได้ไปพูดคุยกับแขกรับเชิญมาไปติดตามชมกันได้เลยครับ
คนรักสุขภาพกันบ้างนะครับแน่นอนนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆในประเทศเราเนี่ยมีอยู่เยอะนะครับแล้วก็เรื่องราวของผลิตภัณฑ์ที่เราจะแนะนำวันนี้ขออนุญาตเรียกชื่อนี่ชาสมุนไพรผสมชาขาว White Nature นะครับได้มีโอกาสคุยกันหลายครั้งแล้วแล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยก็ได้ข้อมูลดีๆแล้วก็เป็นทางออกในการแก้ไขปัญหาใครที่มีปัญหาเบาหวานรับรองว่าชมวันนี้แล้วก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับในการแก้ไขปัญหาให้กับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าตัวท่านเองได้ด้วยนะครับวันนี้ครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากคุณสุวลีเกียรติกรันนะครับท่านเป็นเจ้าของทีแกลเลอรี่นะครับแล้วก็ข้าราชการองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับท่านผู้นี้เคยผ่านมาก่อนนะครับดรประกายภาพชอุ่มครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่เดินทางมาจากชลบุรีมาจากเชียงใหม่
ค่ะ
ผู้ชมทั่วทั้งประเทศได้มีโอกาสได้เจอกันนะครับนี่เลย ชา White Nature
ค่ะ
จริงๆแล้วคุณผู้ชมที่ได้เคยมีโอกาสได้เจอผมผ่านทางรายการก่อนหน้านี้เนี่ยเราเคยได้เจอกันมาแล้วทีหนึ่งนะครับ White Nature คือชา แต่เป็นชาที่สามารถที่จะลดการเกิดเบาหวานได้ลดน้ำตาลได้นะครับ
ลดน้ำตาลได้แล้วก็ลดการเกิดโรคแทรกซ้อนของเบาหวานค่ะ
อ่าทีนี้ผมต้องถามย้อนกลับไปนิดหนึ่งว่า White Nature นี่เกิดขึ้นมาได้ยังไง ตัวชาตัวนี้ของเรา
จริงๆชาตัวนี้เมื่อก่อนไม่ได้ชื่อชื่อว่า White Nature นะคะ
ครับ
เราส่งออกต่างประเทศเริ่มแต่ตั้งแต่สิงคโปร์ก่อน
อืม
สิงคโปร์เนี่ยเป็น Glucose Control Herbal Tea
อือฮึ
เสร็จแล้วก็จะมีต่อด้วยมาเลเซีย
เขาเรียกว่าเป็นชาควบคุมน้ำตาลควบคุมกลูโคส
ควบคุมน้ำตาลค่ะ
อืม
แล้วก็ต่อด้วยมาเลเซียต่อด้วยเวียดนาม
ครับ
แล้วก็ต่อด้วยไต้หวัน
ครับ
ทางเราก็ไม่ได้คิดว่าจะจัดจำหน่ายในไทยเพราะเราเห็นว่าในประเทศไทยเนี่ยมีสมุนไพรเยอะละ
อืม
ถ้าคนไทยเลือกบริโภคเป็นก็ไม่ต้องมากินชาเราก็ได้
ครับ
ไม่ได้สนใจขายเลย
ครับ
มีอยู่วันหนึ่งเนี่ย อาจารย์ท่านมีบูธเหลือที่เมืองทองธานี
ครับ
ขอให้ไปช่วยออกงาน
ครับ
เราก็เลยไปออกงานก็ ท่านดรประกายภาพ
ครับ
ไปหาซื้อสมุนไพรรักษาโรคเบาหวาน
ครับ
มาทานชาเราแล้วก็ น้ำตาลมันลดและเห็นผลสุขภาพร่างกายโดยรวมดีขึ้น
อืม ครับ
โทรไปขอซื้อเรา
อืม
เราบอกโอ้ขอโทษทีเราไม่ได้มีวางขายที่กรุงเทพนะเพราะว่าเราไม่ได้ขายเมืองไทยเราส่งออก
<laughs> ต้องการมาโชว์ศักยภาพในงานบูธมันเหลือ
อ่าเรามาอ่าบูธมันเหลือเราก็มาโชว์นั่นเอง
อืมอืม อืม
ปรากฏท่านก็ด่าเราว่าเอ๊ะของพวกนี้คุณผลิตในไทยไหม
ครับ
ของไทยค่ะ
ครับ
วัตถุดิบในไทยไหมไทยทั้งหมดค่ะแล้วทำไมของดีๆเมืองไทยแล้วไม่ขายเมืองไทย
ครับ อืม
ทำไมขายเมืองนอก
อืม
ท่านก็ไม่ยอม
อืม
จนกระทั่งแนะนำคุณสุทธิพจน์ซึ่งเป็นเพื่อนของท่านเนี่ย
ครับ
ป่วยเป็นโรคเบาหวาน
ครับ
ว่าให้มาขายทีซิไอชาตัวนี้มันดีนะ
อืม
คุณสุทธิพจน์เองก็ไม่เชื่อหรอก
คุณสุทธิพจน์ซึ่งเจอกันคราวก่อนนี้คือขั้นชำนาญด้านการตลาดใช่ไหมฮะพอท่านไปลองปุ๊บแล้วเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ ลองปุ๊บแล้วเพียงแค่สองอาทิตย์อะ
ครับ
รีบวิ่งมาขอเซ็นสัญญาเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยค่ะ
ครับ อืม ตอนนั้นก็ตัดสินใจ คิดว่าถ้าเขาคิดว่าเขาไปได้ เราก็อยากให้คนไทยได้ใช้ของดีๆกันมั้ง
เราก็อยากจะให้คนไทยได้ใช้ค่ะ
ครับ ดรครับ ย้อนมาที่ดรนิดหนึ่งเพราะว่า เอ่อ พูดง่ายๆตรงไปตรงมา พอใช้แล้วดี ก็เลยมองว่า เอ๊ะ น่าจะไม่แนะนำเพื่อนทำธุรกิจ และอีกส่วนหนึ่งคือคนอื่นที่เขามีเบาหวานอยู่เนี่ย ก็สามารถที่จะหายจากโรคหายจากไข้ด้วย ตอนนั้น ตอนนั้นเป็นเบาหวานแล้วทำไมถึงไม่สนใจยาฝรั่งอะฮะ เห็นบอกว่าเดินมาหาสมุนไพร
เพราะ ครับที่เดินไปหาสมุนไพรนั้นคือเรากลัวจะเป็นโรคไต
อืม
เพราะว่ายาที่ทางโรงพยาบาลจ่ายให้เนี่ยมันมีเคมีผสมอยู่
คือนี่คือเป็น เป็นข้อจำกัดของยาฝรั่งทั่วไป
ข้อข้อจำกัด
ครับ
ผมก็ทำยังไงนะที่ ถ้าได้สมุนไพรแล้วกินเนี่ย
อืม อืม
มันก็จะช่วยทำให้ยืดอายุ
ครับ
ไตของเรา เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นเบาหวานเนี่ย
ครับ
โอกาสที่จะเป็นไตเนี่ยมีสูงมาก
ครับ
ผมก็ไปพบชาตัวนี้แหละครับ
อืม
แล้วก็มาลองทาน ควบคู่ไปกับยาของโรงพยาบาล และจากนั้นเป็นต้นมา น้ำตาลผมก็ลดลง
ครับ
ปัจจุบันเนี่ยวันนี้เพิ่งเจาะเลือดมานะฮะจากโรงพยาบาลเนี่ยน้ำตาลผมเหลือร้อยสิบปกติ
อืม
และทุกอย่าง happy หมด
ครับ
ผมก็ดีใจนะนี่ปัจจุบันเนี่ย จากนั้นตอนนั้นที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ผมก็เห็นว่าเออตัวนี้ดี
ครับ
ผมก็เลย แนะนำเพื่อนๆไปเจอคุณสุทธิพจน์เขาบอกว่าคุณสุทธิพจน์
ครับ ครับ
คุณน่าจะเอาชาตัวเนี้ยนะให้กับไปขายให้กับพี่น้องประชาชน
อืม
จะจะได้รักษาเบาหวานกัน
ครับ
ดีกว่าเอาไปขายต่างประเทศหรือให้คุณสุรีเขาไปจำหน่ายต่างประเทศเอามาช่วยคนไทยกันดีกว่าเพราะวันนี้คนไทยเป็นเบาหวานกันถึงสามล้านกว่าคน
<laughs> ครับ ครับ
นะครับน่าตกใจมากแล้วก็ทวี กันเป็นกัน กันจำเยอะขึ้นนะครับ
พวกโรคที่มาเป็นชุดเนี่ยนะฮะไขมันเส้นเลือดหัวใจเบาหวานเนี่ยนะฮะ
ครับมาเป็นชุด ครับ ครับ
ครับ
วันนี้ผม happy ครับวันนี้เดี๋ยวก่อนมารายการเนี่ยผมก็ไปเจาะเลือดมาแล้วผลเลือดออกมา
อ่า
ดีทุกตัวเลย
ครับ ทีนี้ผมถามตรงการเริ่มต้นก่อน เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราพูดถึงการเกิดของ White Nature แต่ว่าจริงๆแล้วเราดูแล้วชาขาว
ค่ะ
ซึ่ง